สวัสดีครับวันนี้เรามานำเสนอสูตรหวยเลขเด่นบนล่างนะครับสองสูตรนะครับ ที่งวดแล้วงวดที่แล้วที่เราให้นะครับเจ็ดแปดนะครับเจ็ดแปดก็มานะครับแต่มาแยกกันนะครับเป็น เลขแปดนะครับออกล่างนะครับเลขเจ็ดออกบนนะครับ เลขเจ็ดก็ไปออกหลักหน่วยนะครับเลขที่ออกคือสองสองเจ็ดนะครับออกหลักหน่วยบนนะครับแล้วเลขแปดไปออก หลักสิบล่างนะครับเลขที่ออกคือแปดห้านะครับเราก็ไปกันต่อที่ เลขนี้นะครับ ในงวดวันที่สองพฤษภานะครับ วิธีคิดก็ง่ายๆนะครับนำเลขหลักร้อยนะครับของ เลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับมาบวก เลขหลักหน่วยของ เลขท้ายครั้งที่สองนะครับ งวดนี้นะครับได้เลขสี่กับเลขศูนย์นะครับมามาบวกกันได้เลขสี่นะครับอีกสูตรหนึ่ง เป็นเลขหลักหน่วยนะครับ มาคูณสามคงที่นะครับ ห้า สาม สิบห้านะครับได้เลขห้านะครับ ได้ผลลัพธ์ทั้งหมดสองตัวคือเลขสี่เลขห้านะครับ ที่ไม่การันตีว่าจะมาครบทั้งสอง เลข พร้อมกันหรือเปล่านะครับ ความน่าจะเป็นที่เรานำเสนอไป คลิปก่อนหน้านี้นะครับที่ ถูกมาแล้วหลายงวดนะครับเป็นทฤษฎีคู่คี่นะครับ เอ่อก็เลขสองตัวนะครับจะมีเลขหนึ่งตัวที่เป็นเลขคู่นะครับจะมี เลขหนึ่งตัว ที่เป็นเลขคี่นะครับ ที่งวดที่แล้วออก เอ่อบนออกสองเจ็ดนะครับล่างออกแปดห้านะครับ ถ้าใครคิดกันดีๆนะครับ เลขทั้งสองตัวบนสองตัวล่างนะครับจะมา คู่และมาคี่นะครับ ก็สูตรนี้จะถูกหลายงวดแล้วนะครับ ที่เป็นทฤษฎีคู่คี่นะครับมีเลขหนึ่งตัวเป็นเลขคู่ มีเลขหนึ่งตัวเป็นเลขคี่นะครับทั้งบนทั้งล่างนะครับ ถ้าใครได้ติดตาม เฟซเอ่อ เฟซบุ๊กและ YouTube ของผมนะครับจะรู้ได้ว่าทฤษฎีคู่คี่นี้คู่คี่นี้ถูกหลายงวดแล้วนะครับ ในกรณีที่ สี่อาจจะ ไม่ได้มาพร้อมกับห้านะครับจะมีเลขใดบ้างนะครับก็จะมีเลข สี่ถ้าสี่ไม่ได้มาพร้อมกับห้านะครับ อาจจะเคลื่อนเป็นบนหรือล่างก็ได้นะครับแต่จะมีเลข ประมาณนี้นะครับ จะมีเลขหนึ่งตัวเป็นเลขคู่นะครับจะมีเลขหนึ่งตัว เป็นเลขคี่นะครับ ถ้า สี่ไม่ได้มาพร้อมกับห้านะครับจัดชุดได้นะครับ สี่ห้าศูนย์ห้าสองห้าแปดห้าหกห้านะครับ แล้วก็ แล้วก็ สี่ หนึ่ง สี่ สาม สี่ เจ็ด สี่ เก้า สี่ ห้า นะครับ ก็อย่าลืมไปกลับเลขกันด้วยนะครับ ถ้ากลับเลขจะได้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาต เขียนแป๊บหนึ่งนะครับ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ ทฤษฎีคู่คี่ของเรานะครับ ที่นำเสนอไปก่อนหน้านี้นะครับ เป็น เลขติดกระแสนะครับ ที่อยู่ในทฤษฎีคู่คี่นะครับ จะมีเลขประมาณนี้นะครับ หมายถึงว่านะครับ ถ้าสูตรนี้มาเลขใดเลขหนึ่งนะครับ สี่อาจจะไม่มาพร้อมกับห้านะครับ จะมีเลข ประมาณนี้นะครับ หรือถ้านะครับ เลขเหล่านี้ไม่มานะครับ ไม่มาเลยนะครับ หมายถึงว่าสูตรนี้ไม่เข้านะครับ เคลื่อนเป็นเลขอื่นนะครับ เลขสี่กับเลขห้าไม่มานะครับ จะมีเลขใดบ้างเดี๋ยวผม พิมพ์ไว้ในนะครับคอมเมนต์หรือ ใน ช่องคำอธิบายนะครับ ไปติดตามกันได้นะครับ โอเคครับผม สูตรนี้เป็นแค่แนวทางนะครับ ไม่ได้การันตีว่าจะมาหรือเปล่านะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ขอทุกคนที่มาดูคลิปนี้ถูกหวยรวยทรัพย์หมดหนี้กันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ